เคยสงสัยไหม ทำไมกาแฟรสชาติดีที่เสิร์ฟแบบแยก layer ของกาแฟ และฟองเนียนนุ่ม ต้องมีแต่ในร้านกาแฟ แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าคุณก็ทำเองได้ง่ายๆ ที่บ้าน เครื่องชงกาแฟ NESCAFÉ Red Cup เปลี่ยนโลกของกาแฟให้ไม่เหมือนเดิม แค่มีกาแฟผงสำเร็จรูป NESCAFÉ Red Cup และ Coffee Mate ก็พร้อมให้คุณสร้างสรรค์กาแฟรสชาติเยี่ยมได้ทุกที่ทุกเวลา
จริงๆชอบกินกาแฟอยู่แล้วครับแล้วก็พอดีเพื่อนที่ออฟฟิศแนะนำครับ ซึ่งเครื่องนี้ครับมันทำให้ผมสามารถหากาแฟอย่างเช่นคาปูชิโน่หรือลาเต้อะไรอย่างเงี้ยได้ทำเสร็จได้ภายในไม่กี่นาที คือ ง่ายและสะดวกมาก ทุกคน happy ครับทั้งพ่อทั้งแม่ happy หมดเลยครับ
คือเครื่องนี้มันตอบโจทย์มากอะค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่แทบจะไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ แค่มีเครื่องนี้ติดบ้านนะคะ ก็มีกาแฟดีๆดื่มแล้วค่ะ ตอนนี้ว่าจะเปิดบ้านเป็นร้านกาแฟแล้วค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปงานของ NESCAFÉ ค่ะ ก็ได้เครื่องมา แรงของมันทำให้ฟองมันออกมาเยอะมาก แล้วก็ พอตอนที่กาแฟมันลงมาปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็เป็นแบบ layer ออกมาสวยงามมาก อร่อยง่ายแล้วก็ดีค่ะ เป็นเครื่องทำกาแฟที่แบบ Amazing จริงๆอะค่ะ แค่เต็ม10มันน่าจะไม่พอมันน่าจะมากกว่า10ได้
10แน่ๆครับ
มีมากกว่า10ไหมคะ
เครื่องชงกาแฟ NESCAFÉ Red Cup ให้คุณลิ้มรสกาแฟเมนูโปรดได้ง่ายๆ ที่บ้าน ทุกวัน